โอ้โหสีสวยมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันสวยอ่ะ โอ้โหโอ้โห นี่นี่นี่ปิงเขามาอยู่อย่างนี้แล้วกล้าจับเปล่า เฮ้ยเป็นไงอ่ะ <laughs> เอ้ดูหน้าแม่ดิ <laughs> อัญญาชอบตรงนี้ใช่ไหม <laughs> อาหารใส่ไปอ้าวลุยฟึบนี่ โอ้โห นี่ส่งตรงถึงที่ ดูดิตัวใหญ่กว่าอัญญาอีกอะ โอ้อัญญาจับฉลามอะได้จับฉลามแล้วเป็นไงบ้าง อ้าวสวัสดีครับอัญญา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ซาชูราบัว
ครับผมเราอยู่ที่ PERCULA FARM นะครับเป็นฟาร์มปลาการ์ตูนนะครับ พร้อมยัง อ้าวไปเลย PERCULA FARM นะครับ เป็นฟาร์มปลาการ์ตูนนะครับ ล้างมือยัง นี่นะมาถึงต้องไปล้างมือก่อนนะ นี่นะครับเดี๋ยวลองล้างมือก่อนก่อนที่จะจับสัตว์นะเขาให้จับสัตว์ได้ด้วยนะ ไปล้างมือก่อนเร็วครับ นี่นะครับนี่พอเราล้างมือเราก็สามารถจับสัตว์ในนี้ได้นะครับ นี่อัญญากล้าจับเปล่าอันนี้
จับได้เหรอ
ได้ตัวเขานิ่มๆอ่ะอัญญาลองจับดิ นี่เขามาตอดมือพ่อใหญ่เลยนี่ดูดิอัญญาดู นี่เขามาตอดมือพ่อใหญ่เลย นี่นี่นี่เจอปลาการ์ตูนแล้วนี่ไง นี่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 
ได้เลย
ไหนเป็นไง
จักรจีอ่ะจักรจี จักรจีจริงๆ
เด็กเขามาตอดใหญ่เลยอันนี้บ่อปลาอะไรครับเนี่ย
โบ
โอ้โห โอ้โหอันนี้เป็นปลานิโม่เยอะๆเลยครับ นี่อุ้ยอัญญานี่กล้าจับเปล่านี่ปลาดาวเป็นไงอ่ะเขาเป็นไงอะลูกไหนบอกเพื่อนนี้เป็น
แข็งแข็งอ่ะ
แข็งแข็งเหรอไงพ่อลองจับหน่อย อ๋อเขาเป็นแข็งแข็งนะแต่จับได้นะนี่เขายังไม่ตายเนี่ยเขาเป็นนะนี่มีอันนี้ด้วยอัญญา
คืออะไร
อันนี้ก็แข็งแข็งอันนี้เป็นบ่อสัมผัสอันนี้ห้ามให้อาหารนะครับ อันนี้เป็นปลาดาวกับปลิงทะเลอันนี้เป็นไงครับ
จักรจีอ่ะ
จักรจีปลิงตัวใหญ่เลยอันนี้เห็นป่ะตัวใหญ่เลยเนี่ยไหนลองจับปลิงทะเลดิลองจับปลิงทะเลนี้ดินี่นี่นี่อันเล็กๆไหนบอกเพื่อนๆนี้เป็นไง
นิ่ม
นิ่มๆหยุ่นๆ <laughs> นิ่มๆหยุ่นๆไหนลองบอกเพื่อนๆนี้เป็นไงบ้าง <laughs> ไหนพ่อลองจับหน่อย
นิ่มยุ่นยุ่นมา
อ๋อเขาจะนิ่มๆนะครับเป็นหยุ่นๆนะครับนิ่มเลยอ่ะนิ่มมากครับเพื่อนๆนี่มีพี่เขาคอยอธิบายด้วยนะครับ นี่นะครับมาบ่อใหม่นะเฮ้ยอันนี้เป็นปลาเฮ้ยอัญญาเนี่ยปลาฉลามจับได้ค่อยๆจับค่อยๆจับนะ โอ้นี่ไง
นิ่มๆยุ่นยุ่น
เหรอขอพ่อลองจับหน่อยเนี่ย อุ้ยเขาสักๆอ่ะอัณยา เนี่ยต้องค่อยๆจับเขาเนี่ย อุ้ยเขาเชื่องมากเลยอ่ะดูดิ นี่นะครับ ขาปลาดาวนะครับเยอะแยะเลยเนี่ยหลายขาเลย อุ้ย ไหนขอจับหน่อยได้ไหมครับ อัณยาไม่กลัวอะไรเลย
ปิงทะเลก็ไม่กลัว
<laughs> ใช่ ขอจับหน่อยขอจับหน่อยอัณยาไหนจับปลาฉลามให้เพื่อนดูหน่อยได้ไหม โอ้โหอัณยาผู้ไม่กลัวอะไรเลย เป็นไงบ้าง ได้จับฉลามแล้วเป็นไงบ้าง เฮ้ยนี่เขาออกมาแล้ว
อีกตัวยังไม่ออกมาเลยอ่ะ
นี่ จับได้ด้วย เฮ้ยจับได้ด้วย เฮ้ยอันนี้ปลาดาวจิ๋วอ่ะดูดิ นี่ปลานิโม่อัณยานี่ปลานิโม่ โอ้ยกุ้งมังกรตัวใหญ่มาก โอ้ย อันนี้เป็น เปลือกของกุ้งมังกรนะครับ นี่นะครับ อัณยาครับนี่ปิงเขามาอยู่อย่างนี้แล้วกล้าจับเปล่าโอ้ยอัญญาเขาจับได้ดูดิเอ้ยเป็นไงอ่ะ <laughs> เอ้ยดูหน้าแม่ดิ โอ้ยอัญญาเก่งอ่ะ โอ้โห แม่เขากลัวลูก นี่คนก็ไม่เยอะมากนะเอาปีนดูได้เลยลูกโอ้โห ปลาดาวตัวเบ้อเริ่มเลยเนี่ยดูดิโอ้เพื่อนๆเห็นไหมตรงเนี้ยขาเขาเต็มเลยนะ นี่ เห็นป่ะเห็นขาเขาไหมครับ นี่จับได้นิดหน่อยนะไม่ไปดึงเขานะครับขาเขาจะเยอะๆเลยอ่ะอันนี้ออกเป็นสีเทาๆนะเพื่อนๆนี่ โอ้นี่มีหลายสีเลยอ่ะดูดิเห็นป่ะมีสีออกแดงๆด้วยนะนี่มีออกสีม่วงๆด้วยเห็นป่ะ เยอะแยะเลย บ่อสัมผัสเขาห้ามให้อาหารนะครับอ๋ออันนี้ปลานิโม่นะครับโอ้โหนี่เต็มเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่นะดูนะ โอ้โหนี่จุ่มไปได้เลย นี่เขามาตอมมือคุณพ่อเต็มเลย อยู่แค่สัตหีบแค่นี้เองนะครับนี่ให้เด็กๆมาได้สัมผัส นี่ปลาเป็นๆเลยนะ โอ้โห อันนี้เขาเรียกกุ้งมังกรครับ โหตัวใหญ่มากเลยอะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ <laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ <laughs> ตรงนี้มีบ่อเป็นปลาใหญ่นะเพื่อนๆนะ อ๋อนี่ไงมีปลาฉลามด้วย
ไปดูตรงนั้นกันเพื่อนเพื่อน
ไป นี่อันนี้อะไรอะปูเสฉวนหรือเปล่า เฮ้ยใช่จริงด้วย นี่ไงปูเสฉวนรู้จักป่ะ
รู้จัก
ปูเสฉวนเนี่ยเขาเป็นปูแต่ว่าใช้กระดองของหอยนะมาเป็นบ้านเขาอะนี่เต็มเลย
เว้ย
โอ้โหเต็มเลยอะ นี่เราอะอยู่ใกล้ทะเลมากเลยนะโอ้โหสวยไหมโอ้โหสีสวยมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันสวยอะ เอ้าข้างบนนี่ก็มีอีกนะครับเป็นบ่ออะไรเนี่ย เป็นบ่อพ่อพันธุ์ปลานะครับน่าเป็นบ่ออนุบาล โอ้โหสวยเกินบรรยายโอ้โหนี่ สวยจริงครับเฮ้ยอันนี้มีต้นโกงกางด้วยนะโอ้เต็มเลย อันนี้เขาทำเป็นระบบนิเวศนะครับเป็นปูก้ามดาบนะ เห็นไหมเอ่ยใครสังเกตเห็นมั่งปูก้ามดาบก้ามเขาเริ่มเลยเห็นไหมครับเหมือนดาบเลย เดี๋ยวดูชัดๆนี่เห็นไหม ปูก้ามยาวมากโอ้ยโอ้โหเป็นท่อส่งอาหารน่ะ <laughs> ดูดิโอ้โห
ให้อาหารก่อนอาหารหน่อย
ได้ครับ ให้ทีละเม็ดนะ เฮ้ยนี่โอ้โห โอ้โห กินกันใหญ่เลย กินกันใหญ่เลย อัญญาตรงนี้มั่งให้ปลานิโม่มั่ง นี่เป็นปลานิโม่ตัวใหญ่ นี่ใครชอบดูการ์ตูนเรื่องนิโม่นะนี่มาดูกัน โอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวใหญ่ด้วยโอ้โห โอ้ย มีตัวใหญ่มาด้วยอ่ะ นี่มาเต็มเลยเอ้ยมาเต็มเลยอ่ะไปต่อไปต่อเฮ้ยมีปลานกแก้วด้วยอัญญานี่ปลานกแก้วต้องเยอะนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่โอ้โหนี่ตัวใหญ่ นี่เป็นบ่อปลาใหญ่นะครับ อัญญาชอบตรงนี้ฮะชอบตรงนี้ใช่ไหม <laughs> อาหารใส่ไปอ้าวลุย ฟึบนี่ โอ้โห นี่ส่งตรงถึงที่นี่เขามากินใหญ่เลย
เอามาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก ใส่เลย ฟึบนี่โอ้เห็นไหมเพื่อนๆไม่ต้องเดินลงไปเลยอ่ะ โอ้ยวิวสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับเราต้องระวังด้วยนะบ่อน้ำเนี่ยลึกนะสำหรับเพื่อนๆนะต้องไปกับผู้ปกครองนะครับเนี่ยดูดิพ่อชอบทะเลมากเลยทะเลเขาสวยมากเลย
ทะเลเหมือนกันเอา
เนี่ยแล้วเขามีที่พักอ่ะอยู่ติดทะเลเลยนะครับแล้วก็ไม่แพงด้วยนะ ไหนตรงนี้มีอะไรบ้างดูก่อน โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะนีโม่ก็มี โอ้โห เขามาลุมกันใหญ่เลยโอ้โหเขามาลุมมันยากันใหญ่เลยโห นี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆดูดิเนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆเราเลยโอ้โห นี่ไงโอ้โหดูนี่เห็นครีบเขาขึ้นมาเลยอะขอฉันกินอาหารหน่อยได้ไหมฉันหิวมากเลย ให้อาหารฉันทีโอ้ดูเชื่องมากเลยเนี่ย นี่ไงนี่ไง โอ้โหเขาเชื่องจริงๆอ่ะนี่ตัวเริ่มเลยเนี่ยดูดินี่แต่บ่อนี้ห้ามเอามือลงนะครับเป็นปลาตัวใหญ่นะนี่ดูเขาเชื่องมากเลยเนี่ยใกล้ๆมือเลยเนี่ยดูดิโอ้โหดูดิ นี่ครับโชว์ตัวน่าดูเลยโอ้นี่ตัวนี้ก็มาโชว์ใหญ่เลยนี่บ่อนี้โอ้มีเม่นด้วยนะครับเม่นทะเลนะ ลูกปลานกแก้วแน่เลยอ่ะสวยนี่เขาชอบโฉบมาตลอดเลยเขาคิดว่ามีอาหารใครไม่รู้จักต้นกงกลางนี่นะครับต้นกงกลางนะ ที่อยู่ชายป่านะอุ้ยโอ้ ปูเสฉวนตัวเริ่มเลย โอ้นี่ปูเสฉวนตัวใหญ่เลยอ่ะเพื่อนๆนี่ดู ตัวใหญ่เลยอ่ะ โอ้นี่ปลานิโมสีดำเต็มเลยอ่ะ อันนี้เรียกปลาการ์ตูนอานม้านะครับเพื่อนๆเยอะแยะสะใจมากเลย มีทั้งร่มมีทั้งแดดนะครับ อยู่ติดทะเลเลยเพื่อนๆ อันนี้เป็นปลาทะเลเนี่ย นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เขาเริ่มมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยอันนี้เป็นปลานีโม่กับปลาอินเดียนแดงนะครับนี่มีสองแบบนะถ้าอินเดียนแดงเขาจะไม่มีแถบขวางนะเห็นป่ะจะมีตัวส้มเล็กๆเนี่ยที่เป็นสีพื้นๆเลยนี่ตัวนี้เห็นป่ะจะมีแถบคาดยาวอย่างเดียว นี่ถ้าปลาการ์ตูนเนี่ยจะเป็นแถบขวางนะครับโอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมากโอ้โหอันยาให้ใหญ่เลยโอ้ยกินกันใหญ่เลย โอ้อันนี้ปลาวัวนะครับปลาวัวปิกัสโซโอ้โหนี่ปิกัสโซเป็นศิลปินใหญ่ของระดับโลกเลยนะอันนี้เขาเรียกปลาวัวปิกัสโซนะครับนี่มาใกล้ๆเลยนะเพื่อนๆโชว์ตัวใกล้ๆเลยนี่เขาเห็นอัณยามาดูเขามาโชว์ตัวใหญ่เลย นี่ครับมีหลายบ่อมากเลยแล้วก็มีชื่อเขียนให้ด้วยนะว่าเป็นอะไรอุ้ยตัวนี้สวยเหมือนใส่เสื้อเลยอะ อันนี้เป็นปลาการ์ตูนอันมาโอ้นี่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับโอ้โหเยอะเยอะอย่างเยอะ โอ้โหกินใหญ่เลยโอ้โหอัณยาให้ใหญ่เลยโอ้โหให้ใหญ่ให้ใหญ่เลยบ่อด้านนู้นมีอะไรไหนไปดูสิลูกโอ้ยตัวใหญ่มากปลาฉลาม
ฉลามเสือดาว
โอ้ยนี่นี่นี่อัณยาขึ้นมาแล้วโอ้ยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเทียบกับมือพ่อดูดิ อันนี้เขาเรียกฉลามเสือดาวนะครับเป็นสัตว์กินเนื้อนะแต่ดูแบบเชื่องมากเลยอ่ะเขาจะวนรอบบ่ออย่างนี้นะ นี่มาอีกแล้วนี่ ใกล้ๆเลยเห็นไหมโอ้โหนี่ ดูดิตัวใหญ่กว่าอัณยาอีกอ่ะนี่มาอีกแล้วอัณยา โอ้โห อ๋ออันนี้เขาแยกนะครับน่าจะเป็นกำลังเพาะพันธุ์อยู่นะครับเนี่ยแยกเป็นคู่ๆเลยนะ เพาะพันธุ์ได้เยอะแยะเลย นี่แต่ก็มีเยอะเลยนะครับนี่ เต็มเลยครับ เอ้ยมีปลากระเบนด้วย ปลากระเบนทองนะครับ โหนี่ เต็มเลย อันนี้เป็นฉลามครีบดำนะครับโอ้โหเขาว่ายมาใกล้ๆเลยอ่ะโอ้โหโชว์ตัวกันน่าดู ตัวยังใหญ่ โอ้มีหลายตัวด้วย เป็นฉลามหูดำนะครับ อันนี้นะครับเป็นบ่อจำลองนะครับระบบนิเวศของ ปลาตีนนะครับใครเคยเห็นมั่ง เขาอยู่ได้ทั้งบนบกทั้งในน้ำนะครับนี่ โอ้มีหลายตัวเลยเพราะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ธรรมชาติได้อยู่กับเรานานๆนะ นี่มีโอ้โหมีหลายตัวเลยเพื่อนๆโอ้โหปลาตอดมืออัณยาเต็มเลย
นี่ตัวมันนี่
อ้าวสำหรับวันนี้เราเที่ยวกันสนุกพอแล้วฝากกด
ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอัณยาด้วยนะบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแล้วทุกคนนะบุยบุ
ครับผม โอเค
ยไม่มีมือปิดไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรจะโอ้โห แล้วสัปดาห์หน้าจะพาเพื่อนๆไปไหนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัณยาด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ